สวัสดีจ้า มาจ้า มากินตำส้มรอบเที่ยงกัน มาจ้า ตำส้มรอบเที่ยงแซ่บๆ มาจ้ามา อืม ตำส้มรอบเที่ยง ขออนุญาตด้วยจ้าเด้อ มากินนำกัน อืม โอ้ยจะแม่นเนาะจังใดก็บ่คักบ่แน่เนาะจ้ะเนาะอืม อ่ะ มาจ้ะมา ต้มกอยปูดอง อืมอืมขายปู อืมของจ้า ขาวไปล้มจากคำ เผ็ด อืม